สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ ใครกันจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะ ชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้นะ วันที่เป็นแบบสากลนะคะ ผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยหรือราศีแบบไทยสามารถรับชมคลิปของหมอแจนได้นะคะ อยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจน 30 นาที 599 บาทนะคะ โอนยอดโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถ ดูดวงได้เลยนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือ การจับเลขมงคลไม่ว่าจะเป็นให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาเสริมดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะคะ เอาละค่ะนะขอดูพลังงานชาวราศีตุลก่อนนะอ่ะ Queen of Wands ชาวราศีตุลพลังงานนะคะQueen of Wands 6เหรียญนะคะ The High Priestess นะ แล้วก็7ไม้เท้า9ถ้วย พลังงานชาวราศีตุลมันเหมือนว่า พลังงานของคุณนะ มันเหมือนเรานะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงนะคะ ชาวราศีตุลรู้สึกเหมือนว่าเราทุ่มเทความรักความรู้สึกให้เขาไปนะคะ มันเหมือนเขามีเรื่องปกปิดอะไรเรา บางคนเจอสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ทำดีแทบตายเขาไม่เห็นค่านะ ชาวราศีตุล แล้วก็บางคนอาจจะไปเจอคนที่ คุยกับใครหลายคน บางคนอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เราต้องทุ่มเทให้เขาไม่ว่าเงินความรักความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ เราอยู่ในสถานการณ์ที่โดนปกปิดปิดบังซ่อนเร้น แล้วก็บางคนอาจจะมีพลังงานของคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่อยากได้คนที่เจ้าชู้อะ ไม่อยากได้บล็อกพลังงานที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหนักหน่วงโฟกัสเรื่องงานก่อนอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะมีการไปทำบุญบริจาคอะไรอย่างนี้ของคุณเนาะทำงานหาเงินทำแล้วก็ไปทำบุญ บริจาคอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นการเหมือนแบบว่า เราไม่อยากเจอกับคนที่พลังงานของคุณเหมือนไม่อยากเจอคนเจ้าชู้ เจอคนหลายใจ หรือเจอความสัมพันธ์ที่เป็นรองเป็นซ้อนอะไรแบบนี้นะ ชาวราศีตุล energy พลังงานของคุณนะคะ ประมาณนี้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อเลยนะว่า ใครกันจะเข้ามาหาคุณ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นนะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ใครกันจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ 8ถ้วย2ถ้วย8ถ้วย2ถ้วย มีพลังงานของชาวราศีมังกรมานะ เดี๋ยวนะพลังงานของคนที่เข้ามานะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะมันเป็นความรู้สึกความรักกับคนที่ห่างไกลคนที่จากไปสิเนี่ย คนที่เข้ามาขอโอกาสหรือบางทีเป็นพลังงานของคุณที่กำลังรอคอยคนที่คุณนึกถึงมันเหมือนคนที่เราไม่เคยลืมเขาออกจากความรู้สึกได้เลยเขาคนนี้กำลังเข้ามามีพลังงานชาวราศีมังกร การเดินจากไปแล้วการกลับมามอบความรักความรู้สึกที่ดีๆให้กันการรอคอยเหมือนคุณกำลังรอคอยความรักเหมือนแฟนเก่าคุณกลับมาขอโอกาสมาขอพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ คนบางคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วหรือความสัมพันธ์ในอดีตแล้วกันเนาะนะคะขอโอกาสมีการเข้ามาขอโอกาสกับความรักความสัมพันธ์นะมันเหมือนว่าเขากำลัง คิดถึงโหยหาเสน่หาเราขอโอกาสบางคนอาจจะมีความโชคดีตรงที่ เปิดเผยความรู้สึกชัดเจนเกิดขึ้นอาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอาจจะได้กลับมามอบความรักความรู้สึกที่ดีๆให้กันนะสำหรับชาวราศีตุลผู้ที่รอคอยคนที่ดีๆหรือรอคอยคนเก่านะก็คือคุณรอคอยเขาเขารอคอยคุณแล้วก็มีการเวียนมาจบกลับมาพบกันอะไรประมาณนี้เป็น energy ของเหมือน การกลับมาของความรักเก่าที่ยัง ไม่จางหายไปในใจนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอดู ความรู้สึกทำไมคนนี้ถึงกลับเข้ามานะขอดูนะขอดูนะคะ คนเก่าใช่ไหมความรู้สึกของเขาทำไมถึงกลับเข้ามานะอ่ะขอดูหน่อย ชาวราศีตุลมีพลังงานของชาลีออตนะราศีกันนะความรู้สึกของเขาเหมือน ตอนนั้นมันเหมือนการจากไปเพราะอาจจะไม่เข้าใจไม่ได้บอกความรู้สึกมีอีโก้ใส่กันอ่ะ Queen of Swords 7 ดาบ คบกันแบบไม่เปิดเผยคบกันแบบเป็นความลับพลังงานชาวราศีตุลมันเหมือนว่ามีภารกิจหน้าที่ที่คุณจะต้องไปทำอาจจะไม่ได้ คบกันไม่เปิดเผยเป็นความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้นก็ได้หรือเรายังไม่ได้บอกใครว่าคบหรือเขายังไม่ได้บอกคุณว่ารู้สึกกับคุณนะณสถานการณ์ตอนนี้แสดงว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าถ้าเขา นะจริงๆเหมือนเขาอยากจะยอมแพ้นั่นแหละเป็นความรู้สึกที่เขาต้องอดทนมานานกับการตัดสินใจหรือกับการตัดใจหรือกับการจากคุณไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนตอนนั้นเขายอมแพ้ไปยังไม่รู้ใจตนเองก็ได้ตอนนี้อยากจะกลับมานะคะ ขอดูความรู้สึกของชาวราศีตุลบ้างนะคะ ชาวราศีตุลมี8ไม้เท้านะความรู้สึกของเขาต่อ การกลับเข้ามานะเหมือนกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยอาจจะติดต่อผ่านงานผ่านออนไลน์ผ่านโซเชียล Wheel of Fortune คุณรู้สึกเหมือนว่ากำลังรอคอยคนนี้คนที่ในอดีตที่เราเหมือนเขาเรียกยังไงอะ ยังมีความรู้สึกอะระลึกนึกถึงอยู่นะคะมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตหรือวันเวลาได้ย้อนกลับคืนมา ไม่ว่าเราจะ <coughs> เขาเรียกว่าในอดีตเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำหรือพยายามให้มันเป็นไปเหมือนแบบอยากคบหาอยากเปิดเผยหรือคุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่างหรือมันเป็นความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนนี้ไม่สามารถเอาความรู้สึกออกไปจากใจได้อะในความรู้สึกของชาวราศีตุลนะมันมีความคิดถึงมันมีความโหยหาอันนี้เป็นไพ่ของ Judgment นะคือเหมือน เวลาเราห่างกันไปเวลาเราบล็อกกันไปเวลาเราเลิกกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ได้คุยหรือไปทำภารกิจของใครของมันอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกถึงคนนี้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นๆนะชาวราศีตุลรู้สึกแบบนั้นคิดถึง6ถ้วยนะความรักความรู้สึกเก่าๆในอดีตอันนี้ยืนยันเลยว่า พรหมลิขิตมันเหมือนว่าทำให้คุณรู้สึกนึกถึงเรื่องราวครั้งเก่าในอดีตนะการที่เขากลับมาเนี่ยมันเป็นการระลึกนึกถึงอีกครั้งหนึ่งเป็นพรหมลิขิตใช่ไหม มันเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะคู่รักทางชีวิตจิตวิญญาณนะเป็นไพ่6ถ้วยความรักเก่าในอดีตชาติในอดีตนะทำอะไรมาความรู้สึกหรือความสุขที่คุณเคยมีกับเขาในอดีตเนี่ยนะคะรู้สึกถึงคนนี้เขาก็รู้สึกถึงคุณเหมือนกันนะคะมันเป็นการ reunion อะ reunion ความรักเก่าคนรักเก่าถ้าคนไหนที่ไม่ได้รอคนรักเก่าหรือว่าคนรักเก่าคนนี้ฉันไม่เอาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าอันนี้เป็น energy พลังงานภาพรวมนะเป็นพลังงานของภาพรวมชาวราศีตุลนะ อาจจะเกิดก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ขอดูแนวโน้มในอนาคตนะคะ อ่ะแนวโน้มในอนาคตไพ่ก็ยังยืนยันการจากไปและการกลับมา2เหรียญนะการวนเวียนการคิดการตัดสินใจ2สิ่ง2อย่างนะคะจะเอาอย่างไรดีการลังเลการกลับการหายไปและการกลับมานะคะยังเป็นยืนยันเป็นอันเดิมที่เล่าเรื่องเดิมนะแนวโน้มในอนาคตนะคะ เป็นการเล่าเรื่องเดิมนะไพ่ยังยืนยันออกมาแบบนี้เหมือนกันนะ โอเคอะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์เพิ่มมานะ เป็น energy ของเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนคุณกับเขาอะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเมื่อก่อนคบหาดูใจหรืออะไรได้ห่างกันไปแล้วการวนเวียนกลับมาคือมันเหมือนว่าความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งในความรู้สึกในการคบหาความอดทนหรืออะไรก็ได้7ถ้วยนะ เอาละความรักความฝันครั้งนี้เขาบอกว่า ตอนแรกมันอาจจะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะการได้ห่างกันไปหรือการได้เงียบกันไปเป็นการตัดสินใจ อาจจะมีพลังงานของเมื่อถึงเวลาที่จะได้กลับมาเจอกันมาพบกันมันจะมี ในจิตใต้สำนึกความฝันจินตนาการคนอดีตชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระลึกนึกถึงกันเป็นการตัดสินใจรู้ใจตนเอง การตัดสินใจที่จะเลือกคบไหมเขาจะเลือกคบคุณไหมคุณจะเลือกคบเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังคิดตัดสินใจว่าฉัน เข้มแข็ง อดทนเหนื่อยหนักมาในสถานการณ์ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น คุณ เข้มแข็งและเติบโตทางชีวิตจิตวิญญาณขึ้นมาแล้ว พอดีเขากำลังจะหวนคืนกลับมาเป็นคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ แต่ถ้าไม่ได้เป็นคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ก็ข้ามไปนะในสถานการณ์ของความรักแฟนเก่านะคะ มีพลังงานชาวราศีสิงห์กับราศีตุลราศีกันขึ้นมานะคะ เป็น energy ของการอยู่ ต่างคนต่างอยู่หรือมีโลกส่วนตัวหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วความรักเก่าแฟนเก่า กำลังคิดตัดสินใจว่า ความรักความฝันครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันเหมือนจิตวิญญาณคุณกับเขารู้สึกจะคอนเนคกันอะไรประมาณนี้ นะคะการตัดสินใจกำลังจะทำอะไรให้ถูกต้องตามศาสนาประเพณีวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นความคิด เกี่ยวกับเรื่องความรักการตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ก็ได้จะใช้ชีวิตด้วยกันแบบ สันโดษหรือจะอยู่ด้วยกันแบบจนแก่เฒ่าหรืออะไรนะคะมันเป็นการคิดที่กำลังจะวางแผนในอนาคตว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะอาจจะมีการตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นการตัดสินใจของคุณทั้งคู่นั่นแหละนะคะถ้าได้กลับมาพบกันนะ โอเคทีนี้มาขอดูไพ่วิชี่หน่อยนะ ไพ่แม่มดวิชี่นะชาวราศีตุลความรักความสัมพันธ์นะใครจะเข้ามาหาชาวราศีตุลนะคะขอไพ่5ใบนะคะ ไพ่แม่มดอยากอ่านออกมาในทำนองไหนนะขอดูนะ ในอดีตคือมีปัญหากันแหละมีเรื่องเศร้าเสียใจสามดาบนะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการอาจจะมีรักสามเศร้าเราสามคนความเสียใจอะไรก็แล้วแต่คำพูดบางคำพูดหรือการกระทำก็แล้วแต่นะ The Lover มีพลังงานชาวราศีมิถุนขึ้นมามันเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้บอกความรู้สึกหรืออะไรก็ได้หรือมันมีช้อยเยอะอะไรก็แล้วแต่ก็ได้จากกันไปก่อนมีความต่างมีความห่างนะ มีความไม่ยอมมีอีโก้ใส่กันเป็นการรอคอยที่จะมาพบกันเป็นการที่จะเรียนรู้หรือจะความเข้าใจมันมีความแตกต่างอ่ะไม่ว่าอายุก็ได้ศาสนาภาษาวัฒนธรรมสถานที่ทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่นะคะ The Hierophant นะ วัฒนธรรมประเพณีความดีงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้คนรักที่ศีลเสมอกันอะไรประมาณนี้ The Hierophant ราศีพฤษภขึ้นมานะบางคนอาจจะเคยเรียนด้วยกันในสมัยอดีตเพื่อนที่เรียนด้วยกัน เพื่อนที่ห่างกันไปแล้วแต่มันเหมือนมีความรู้สึกดีๆในอดีตหมอถึงได้ใช้พลังงานของพูดว่าความรักเก่าคนรักเก่าบางคนอาจจะไม่ถึงขั้นคบหาแต่มีพลังงานว่าเขารู้สึกดีกับเราเรารู้สึกดีกับเขาแต่อาจจะ ปิดบังความรู้สึกของตนเองไว้แล้วทีนี้พอดีโคจรมาได้พูดได้คุยในช่วงสถานการณ์โควิดมันเหมือนว่าเรากับเขาได้กลับมาพูดคุยทางโซเชียลทาง Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ เราก็ได้กลับมาพูดคุยอีกมาติดต่อสื่อสารอีกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะรู้สึกดีต่อการพูดถึง <coughs> เรื่องราวตอนที่จากกันไปแล้วเรื่องราวตอนสมัยเรียนหรือสมัยอะไรก็ได้สมัยทำงานสมัยเรียนสมัยในอดีตนะคะพูดถึงเรื่องราวดีๆไพ่วิชชี่บอกว่านะการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องอาจจะถูกต้องตามประเพณีศีลธรรมวัฒนธรรมผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรากลับมาเจอกันตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วมีวุฒิภาวะมากพอเราก็จะคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะไพ่ The Magician อันนี้นะคือการติดต่อสื่อสารนะคะการหายไปขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง การหายไปและการได้วนเวียนกลับมานะคะการติดต่อสื่อสารใหม่การพูดคุยกันใหม่การพูดคุยแบบผู้ใหญ่หรือการเปิดเผยความรู้สึกภายในใจการกลับมาติดต่อสื่อสารใหม่การได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างการพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างนี้นะคะ เป็น energy พลังงานที่ดีนะของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนะคะ อันนี้เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยถ้าท่านใดอยากได้พลังงานความรักความสัมพันธ์หรือจะดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจน30นาที599บาทท่านใดอยากจัดเลขมงคลนะคะ599บาทนะไม่ว่าเสริมดวงการงานการเงินความรักนะคะหรือให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะคะ หมอแจนเป็นกำลังใจ <coughs> ให้ทุกคนทุกท่านนะคะปลอดภัยจากโรคนะคะโควิดนะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสงบสุขนะคะแล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมอแจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแจนกดกระดิ่งด้วยเวลาที่เรามีคลิปนะคะจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ